ครับหมอลำตีครับโอ้อยู่กับงัวงามครับครับหมอลำตีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผมสวัสดีครับสุขีมันเสมอมันเที่ยไหมพี่น้องความเก็บจะได้ความไข่อย่ามีนะครับเด้อครับวันนี้เป็นคลิปแรกของต้นปีนะครับของปี67นะครับพี่นั้นครับครับกสิมีมาให้พี่น้องพี่นี่พิจารณาคือเก่านะครับวันนี้ก็จะมี
ครับผม
หัวโคมลูกแม่อยู่3โคมนะครับซื้อ2ได้3ก็มีนะครับซื้อ2รุ่น3 แล้วก็แม่ม้านมีอยู่4แม่นะครับกับแม่สาวพร้อมผสมนะครับวันนี้ก็จะมีที่เด็ดให้พี่น้องนะครับจังเปิดหัวตัวแรกก็จะเป็น
เออ
หัว
ไม่หัวสวยหัวงามเลย
F นะครับหัว F1 แล้วก็แยกเพศนอกนะครับ
หัว F1 มีพี่น้องเอ้าเบิ่งกันตัวแรกเลยเนาะ
ครับเบิ่งกันตัวแรกเลยครับ
เบิ่งพี่น้องป้าดหนาคักหนาแน่พี่น้องเบิ่ง ระดับง่วงเงินแสนด้วยครับเด้อนี่ครับนี่ละส่งง่วงเงินแสนครับครับ ตัวนี้เป็นง่วงท้องจักเดือนครับนี่
ท้องตามไปนะครับ3 เดือนกว่าปะครับ
ท้อง 3 เดือนกว่าท้องใดน้อยในท้องนี่
มีใบ ท้องที่2นะครับ
ท้องที่ 2ท้องกับพ่อนอกกันบ่
สดๆเลยครับ ครับ
ท้องกับพ่อนอกแยกเพศ
อัน ผมก็อันบ่ออกปานไหนนะครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะใบมีพี่น้องตัวนี้ก็มีใบเพชรเนาะ
ใบเพชรนะครับ F
ความสูงหลายไปเลยครับแม่นี่
มีลอยๆเกือบ47แต่ครับ47บวกพุ่นละครับ
17 บวกปื๊ดพี่น้องมาเบิ่งตัวกิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องสิสะอ่อนเลยเด้อครับเนาะ
ย่างอ๋อ
เอาครับใหญ่ๆเนื้อหนา งวด F1 เนี่ย
F1
ทับพ่อนอกแยกเพศไว้รับประกันทองนี่ครับราคาใดครับ
ครับเปิดไว้ที่ 69,000 บาทครับ
69,000
พี่น้องผู้ใดโทรก่อนในก่อนครับ
69,000ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อได้ครับ
มีพี่น้องเลยเบิ่งหนาคัก <laughs> แข้งขาใหญ่ น้ำใต้น้ำล่างโค่นหางปื๊ดพี่น้องเบิ่งโค่นหาง
F1 ยาวบนรถไฟ
แหม่หนังหนาย้อนเลยครับพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ผมสิพามาเบิ่ง ว่าเพิ่นเป็น มีใบเพชรเด้อครับเด้อเอาเบิ่งใบเพชรเพิ่นเนาะ ใบเพชรเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ครับพี่น้อง นี่ครับไส้เอสครับลูกมิส เอซี่บา050นะครับตัวนี้ นี่พอเพิ่นนี่นะครับเด้อเกิดวันที่27เดือน4ปี20 4ปีบ่
ครับ ตามไปครับ
นี่ครับนี่ใบเพชรเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ครับเอาบัดนี้มาเบิ่งอัน
พอพันเพิ่น
มือ เพิ่นทับมือทับพ่อใดนะครับนี่
อ่านออกบ่น้อมบานเนี่ย
<laughs> นี่ต้องภาษาอังกฤษ โมเรโนครับ
ไม่ได้ครับ
โมเรโนมิสอามิดลูแบน
อยู่ซื่อๆลูก
641นี่นะครับเด้อ นี่ครับพับพอนี่ด้วยครับนี่ในท้องนี่เป็นพ่อนอกครับ
แ
น้ำเชื้อแยกเพศนี่ครับโอ้อ่านภาษาไทยเหยียบสิบ่ออกของตัวนี้
ยกเพศนะครับ
เอานี่มือเกินไปตามนี่เนาะ
ครับมือทับแม่นเอาตามนั้นครับประกันท้องประกันตำหนินะครับ
มือเพิ่นทับเนาะ มีที่อยู่พร้อมโอ้เขาทาผสมวันที่16ตุลาคม
ครับ
66
ไหลเลยครับตุลาพฤศจิกาธันวามกรา3 เดือนกว่าครับ
นี่พี่น้องเอาหลักฐานครบเด้อครับเด้อหลักฐานครบ
เบิ่งเลยครับ ใบเพชรมีนะครับแยกเพศเมือง
ใบเพศมีใบแยกเพศมีครับนี่
<laughs> แยกเพศน้ำเชื่อหัวนอกครับ
ครับโอ้ยครับอันนี้พอน้ำจากเขาจากนอกด้วยเนาะ
แมนครับน้ำเชื่อน้ำจากนอกครับ
น้ำเชื่อน้ำมาจากนอกแต่โตเฮาบ่เห็นตัวจริงมัน
บ่เห็น <laughs> ครับ
จักสีใหญ่สีน้อยซ้ำใด <laughs> อันนี้ใบเพชรเพิ่นมี เอาครับราคานี่สูงระดับร้อย
เกือบ50แล้วครับ
เกือบ50แม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับพี่น้องเอาไปเป็น
มาโล่นพร้อม
งัวมูลงัวมั่งนะครับเด้อประเภทหนังดีๆสายพันธุ์ดีๆแบบนี้ครับหายากครับ หมอลำตีหายากมาได้ก็หามาให้คือเก่า
หาไหมพี่น้องเขาครับ
เพิ่นนี่สรรหาแต่แบบนี้เลยครับมาให้สรรหาแต่งามๆมาให้พี่น้องนะครับเนาะ อย่างบ่มีก็มี 2-3 โต มาเบิ่ง หางเครื่องดำปื้อๆนมนี่บ่มีติ่ง ลูกที่2นะครับติดท้องอยู่นี่
สดปันลูกแรก
มาเบิ่งคอมันสักตึกผุนตัวคอนี่เนาะ
เล็บสวยครับ
น้ำใต้น้ำล่าง โอ้ย้อนโอนต้นครับพูนอ่ะพูนอ่ะโอ้ อยากได้เบิ่งเด้ ราคานี่ถือว่าโก้มากเลยเนาะ
ครับผมแต่กี่พอได้แล้วมีแต่หลักครับมีแต่ค่าหลักเลยครับ10ขึ้นครับ
แล้ว อุ้ย <laughs> ตะกี้ก็สิมา
ถึงเอฟแล้วก็ถึงแยกเพศ
เพิ่งติด F1 ซ้ำเนาะ
<laughs> ทั้งแยกเพศนอกครับ
แต่ F1 บ่ท้องกับ 80,000 แล้ว
ครับ
ได้ท้องแยกเพศพ่อนอกอยู่พร้อมนี่ครับนี่
69,000 บาท
พี่น้องได้ไปเด้อครับเด้อรุ่นว่าเพิ่นสีงามปานใดทะละลูกอ่ะ แต่ว่าตัวแม่แน่นอนครับ 93% ครับเพศ
ครับ <laughs> เขากับว่าได้ประกันว่าสิผู้สิแม่เนาะแต่ว่าตามใบก็คือแยกเพศมาครับ
งัวนอกเนาะ ตามใบแยกเพศมากกับ93นะครับพี่น้อง
ครับผม
ขันไทยเฮา 75ครับ
แยกเพศ ครับ
มีทั้งตัวผู้มีทั้งตัวแม่ด้วยครับเด้อ
ยกขึ้นตัวไหน
ไทยเฮาก็ได้ อันนี้ก็บ่ได้รับประกัน
เชื่องนะครับ
100% นะครับเพราะว่าเพิ่นก็ทับมาจังซี่เนาะเฮาก็ว่าไปตามจังซี่ล่ะพี่น้อง
แมนครับ พึ่งลงเครื่องนะพี่นั้น
ก็ ให้ว่าเชื่อใจได้
หัวตะลง
90% พุ่นล่ะ
แมนครับหัวตะลงรถประทันในพอชั่วโมงดอก
โอ้เพิ่งเอามา
แมนก็เลยความแต่ว่าหยากินธรรมชาตินะครับถามเจ้าของเก่าเพิ่นแล้วนะครับกินปกตินะครับ
โอ้ใหญ่ๆเอา
เรื่องธรรมดา
นี่คือเบอร์ที่1ครับเอาเด็ดๆให้พี่น้อง
เอายางให้เพิ่นเบิ่งอีกลูกยางโชว์เร็ว
เอาหนังหนาๆครับย่นๆเลยนี่ครับพี่น้องกำติดมือตึกเลยนี่
ยางโชว์ยางโชว์ โอ้
ยุ่มมาพูนอ่ะเบิ่งยางเด้อพี่น้องโอ้ยางงามครับ ประกวดงัวยางงามก็ได้เด้อครับเด้อนี่
เอายางโชว์
พูดอ่ะ เด็ดสุดโอ้มันถ่ายหนาคักหนาแน่เนาะ หนังอุบาทอุบายเนาะหนังก็ได้แล้วเบิ่ง
ย่อง
ครับบานนี่พี่น้อง ตัวที่2ครับยักษ์ งัวยักษ์ครับ สูงนี่160ถึงบ่ครับ
นี่ครับ160ครับ
ปื๊ดเทิงสูง เทิงเงาเทิงใหญ่เทิงหนาครับ
ลำโตบามันเนี่ยว่าลึงจะขาด
น้ำหนักนี่ผมว่าน่าจะถึงตันอยู่เนาะ
ปันงดถึกเนาะ
โอ้พี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ย แม่นเพิ่นเป็นลูกพ่ออะไรครับตัวนี้
ตัวนี้ผมประวัตินะครับไม่มีประวัติ
โอ้บ่ฮู้ชื่อพ่อเพิ่น บัดนี้ท้อง
ท้องที่สองนะครับ
ท้องที่สองนี่ท้องอยู่เนาะ
แม่นครับ
รับประกันท้องจักเดือน
ประกันท้องที่5 เดือนบ่ครับใบหลอดมีนะครับ
เอาประกันท้อง5 เดือนเอาพี่น้องท้องกับพ่อใดใบมาเบิ่งครับนี่
พี่น้องมักม้วนยักษ์ม้วนสร้าง
ใบเด้อครับ ใบมาแล้วครับนี่ครับท้องกับเจ้า
โนเบิลเด้
โนเบิลครับนี่เจ้าเบิ้ลนี่ครับนี่เบอร์เบิ้ล <laughs> นี่นะครับเด้อ
เบื้องรถ
ท้องกับเจ้าเบิ้ลนี่ครับนี่โนเบิลนี่
ผมสูง170พี่นั้น
นี่จากที่เจ ที่นายเก่าที่นายฟาร์มนี่นะครับ เอามาเบิ่งมือเพิ่นทับเด้อครับเด้อ ใส่ละทับไปวันที่22 สิงหาเนาะ
ไรเลยครับ
22 สิงหาคม66ครับพี่น้องไล่มาเลยตัว22 สิงหาคม สิงหากะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา5 เดือนน้ำเฮาบ่
ครับ5 เดือน
นี่ครับ5 เดือนน้ำเฮานี่ครับเนี่ย
เดือนครับ
กำหนดคลอดอันผู้2 มิถุนาเพิ่นเขียนไว้นี่เด้อครับเด้อนี่
ครับ
เบอร์หมอก็ซื้อว่าแจ๋วเบอร์โทรหมอก็มีเด้อครับเด้อนี่ได้ไปก็โทรถามหมอเอา ราคาครับบาทนี่
ราคาเปิดไว้ที่59,000 บาทครับพี่น้องสร้าง
59,000
ฟังบ่ผิดครับ
ไม่ปานสร้าง อำเภอย่างสี พี่น้อง
เอาอย่างเพิ่น
สร้างแดง จังได้ไปหนาพี่น้องเลยมึง บ่ใครพ่อกันมักง่ายเด้อครับงัวใหญ่จังซี่ครับนี่ โดนๆพ่อกันทีนึงครับบัดนี้มาพ่อแล้วครับพี่น้อง59,000ครับแม่นี่ท้องกับเจ้าโนเบิลรับประกันท้องอยู่5 เดือนลูกในท้องตัวที่2สูง160ครับมาเบิ่งแข้งเบิ่งขาด้วยครับเด้อ
มันเป็นต้นตาล
ไม่เปิ้นขาแม่มันใหญ่กว่าขาสร้าง
อันนี้ลูกกินหญ้า
นมนี่สวงลวงน้ำไต้น้ำล่างเครื่องดำปื้อปื้อครับ
แยกลูกมานะครับ
โค่นหางไงเพิ่งแยกลูกมาเอานมมีติงนะครับเด้อ
นมมีติงหนึ่งนะครับ
ด้านซ้ายมีหนึ่งติง
คันพี่น้องบ่ตีเนาะแต่ว่าทั้งของทั้งฟ้าบ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับ
คันมันติงคันมันใหญ่ปานนี้ราคาถือกว่านี้ก็บ่ตีแล้ว
<laughs>
งัวใหญ่ปานนี้เนาะราคา59,000ต่อได้อีกซ้ำแม่นบ่
สมัยตะกี้พี่นั้นเอ้ยเท่าใดบูจังจ้ะ
โอ้ยมันก็มีแต่160,000 170,000พุ่นนี่นี่
<laughs>
ติดลูกติดท้องมาแม่นบ่
อันนี้ก็ประกันท้องให้แล้วครับไปรุ่นเอานะครับประกันท้องประกันตำหนินะครับให้เราเรื่องการประกันตำหนิเนาะพี่นั้นเนาะครับบางทีว่าลูกค้าอาจจะเขามาชมใหม่ในช่อง YouTube โอ้หมอลำตีการประกันเป็นยังไงนะครับทั้งของทั้งฟังก็สิเริ่มแจ้งให้พี่น้องนะครับสำหรับการรับประกันนะครับประกันตำหนิประกันตำหนิไว้ที่15 มื้อนะครับตำหนิสากลมีอย่างแน่นะครับหนาแดนหางดอก สวงสุดสวงจมนะครับขาทกขาถอนมดลูกออกมดลูกโพนะครับประกันไว้ที่15 มื้อนับตั้งแต่มื้อพี่น้องซื้อไปนะครับไล่เลยนะครับพี่น้องไปเห็นนะครับพี่น้องให้ติดต่อทั้งขอกทั้งฟาร์มครับหรือว่าพี่น้องมีกล้องโทรศัพท์ซุมือนี้มีกะถ่ายไว้นะครับตำหนิจังใดครับทั้งขอกทั้งฟาร์มบ่ปล่อยถิ่มบ่ปล่อยป่านะครับจะให้ทีมงานนะครับ ไปรับหัวคืนคืนเงินหรือว่า ทั้งขอกทั้งฟาร์มเอาตัวไม้ให้บ่ถิ่มบ่ปลาพี่น้องนะครับไปพุ่นกินเข่าวมาพี่กินปลานะครับปลาลำตีนะครับแม่นบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับว่าแต่แวะมาหอดมาถึงบ้านนะครับพิกัดบ้านนะครับ พิกัดบ้านก็อยู่บ้านโนนเจริญตำบลแวงดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามพี่น้องปักหมุดมาได้นะครับบ้านหมอลำตีนะครับจะพาพี่น้องมาหอดหมองหอดบอลเลยครับครับเอาเรื่องการประกันท้องนะครับประกันท้องกับประกันไว้ที่15 มื้อนะครับพี่น้องบ่มั่นใจ พี่น้องซื้อไปภายใน15มื้อพี่น้องไปตรวจท้องนะครับขันบ่ท้องถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานไว้พอทั้งของทั้งฟาร์มตรวจท้องแล้วจังเอามาเปิดขายนะครับ
นี่คือ การรับประกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทองเด้อครับเน้นอีกจำพนมีเคลียร์จะได้ครับพี่น้อง ทางฟาร์มบ่ทองพี่น้องซื้อไปตรวจบ่ทองก็มีเด้อครับมิฉะนั้นภายใน 15มื้อให้ตรวจซะ
แม่นครับ
คันมันบ่ทองก็สิได้มาขึ้นกัน เนาะ สิเอาหมอสองคนมาตรวจใส่กันว่าไผทองบ่ทองสิไหมครับ นี่คือความจริงจังจริงใจเด้อครับเด้อ เพื่อบ่กับเป็นการเสียเวลา ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะ
ครับหา
โอ้ขันใหญ่ๆยังสี่นมติงเอาตามสิมีติงหลายๆเด้อนี่
ครับพี่น้องเป็นมาเบิ่งตัวแท้ผมว่าหนีบ่ออกนะครับงัวสองแม่แรกนะครับ
ใหญ่คักใหญ่แน่ 160ใหญ่ๆจังซี่ครับมันหาบ่ใครพอปานใดเด้อพี่น้องนี่มันใหญ่อีหลีเด้อครับพี่น้องนี่เด้อเบิ่ง
ใหญ่ปันสร้างนะครับ
โอ้ยโดนแล้วผมบ่เคยพองัวใหญ่ระดับนี้เนาะครับเนาะ
แม่นมกับบ่นั่นเนาะนมกับมีติงแล้วก็หัวนมก็เพิ่งแยกลูกมานะครับแล้วก็บ่ได้ว่าหัวนมน้อยปานใดนะครับ
ติ เพิ่งแยก บ่น้อยหรอกครับปานเนี่ยแล้วก็บ่ใหญ่
<laughs> แล้วก็บ่ใหญ่กินได้ครับ
มันก็โตใหญ่เนาะมันก็สิสมส่วนมันตัว
เชื่องนะครับบ่ต้องย่านว่างัวสิหายสิซนสิต่ำนะครับ
โอ้ยบ่หายเลยย่างเบิ่งอยู่นี่คันมันหายมันซิดผมแล้วเนี่ย <laughs> แล้วเบิ่ง เทิงใหญ่เทิงขุ่นเทิงงามเทิงหนาเทิงแดง ได้หมดซุแนวครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ไปผูกไว้เด้อเฮียนนี่ ไทบ้านย่างไปเบิ่งหมดบ้านพุ่นเด้นี่ เจ้าคือซื้อมาได้ราคานี่วางสินะ
หยุดแม่ลูกงัก
ซื้อไปนี่คนมักน้ำแล้วครับเนี่ย
หยุด
พี่น้องป้องไปมักน้ำมืด
ย่านกล้องให้ยังลูกตื่นกล้องตื่นกล้องติ
นี่
บ่ตื่นหรอกลูกบ่ตื่น
พี่น้องป้องไปมักน้ำมืดครับซื้อไปนี่มันใหญ่
เอามาผูกธงกับบ่ได้ผูกดอกปล่อยรถนี่มื้อนี้ว่าทายเลย
เบิ่งหลับตามุยๆคุณดี เอา
ถึงถ่ายเถอะ
เด็ดเด็ดครับ
59,000 บาท
ครับผม ครับบัดนี้ทองโตที่3ทองจักเดือนครับตัวนี้
แม่นี่ก็คือทับ11มิถุนายนนะครับไล่เลยครับจากมิถุนายนนะครับ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา
ได้6-7 เดือนไป
6 เดือน
ครับ
ท้อง6 เดือนก็พอได้ครับ
สวยๆนะ กับพ่อฮิวโก้ HP 006ครับ
กับฮิวโก้ใบเบอร์มีเนาะ
ใบเบอร์มีนะครับนี่นะครับใบเบอร์หลอดมีนะครับ
นั่นครับเบอร์ใบเพิ่น อ้าวบานนี้ความสูงครับ
ความสูงก็ที่ร้อยมีร้อยเกือบ50ไปมี50บวกหมดแล้วครับ
เอา50บวกลบเนาะ
แม่นครับ
สูงนี่อยู่150บวกลบครับลูกในท้องตัวใดเพิ่นครับ
ครับ ลูกในท้องเป็นตัวที่2นะครับ
ลูกในท้องตัวที่2ครับพี่น้องครับไม่มีแต่ใหญ่ๆหนาๆราคาครับตัวนี้
มักเขาบน ครับเบื้องหลังปีเรียบเสียบ ราคาเปิดไปที่ 47,000 นะครับขยับลงอีกครับ พี่น้อง
47,000 มีพี่น้อง
ครับ
47,000 ต่อรองได้ครับรายละเอียดคือกันมาทุกโต
ครับ
บันท้ายครับบันท้ายหน้าหนาตุ้นตูนุ่นนุ่นสดๆครับมาเบิ่งนม
นมมันมีติงนะครับอันเนี้ย
นมงามครับหางปลายแหลมปันตะปูครับคอเล็บสักจึกน้ำใต้น้ำล่างเห็น
นมงาม 150บวกหมดแล้วผมว่าบ่
นอกตั้งโจโก้ครับ
<laughs> มีรถ
หนาสดๆอยู่ได้นี่เนาะ
สดครับสวยนะครับ
เขาพอติปีนี่40,000เท่าไหร่ก่อน
47,000 บาทครับ
47,000 บาทพี่น้องสามารถต่อรองได้ครับพี่น้องได้ไปรุ่นกันแค่เพศครับว่าสิเป็นเพศแม่หรือเพศผู้
ครับ
แต่ว่าเรื่องเนื้อหนังมังสาบ่ต้องห่วงครับเนื้อแน่นๆนุ่มๆอยู่ในเนื้อเนาะ
เบอร์ ครับนี่อันนี้เบอร์ที่3นะครับเนาะ
เบอร์ที่3
ครับเป็นวัวโบดนะครับ เชื่องใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นวัวสร้างใหญ่นะครับเป็นทั้งวัวใหญ่แน่
เครื่องดำ
แต่มีวัวกลางๆน้ำกันเพื่อนครับ
ขาลาม
ครับเชื่องนะครับเบิ้งแผ่นหลังเลยพี่นั้นโอ้น้อยอยากให้พี่น้องเบิ้งแผ่นหลัง
แต่ว่าบันไทยเปิดข้างลีตัวนี้เนาะ
แผ่นหลังนี่ขึ้นปูสัตว์
หลังเป บันไทยเปิดโอ้เปิดออกคัก
ขันว่าประกันทองกับว่าเนี้ยเดียว
แมนคันว่าบ่ทองคันแม่นบ่ทองว่ามันละนี่เนาะ
แมนครับ
มันหนาเลยพี่น้อง นอกตั้งโจโก้ครับขาตรงริ้วเลยพี่น้องมึงขาตรงนอกตรงขาครับนี่ไม่
เชื่องครับ
งอตัวนี้ สีนี่ให้แดงขนาดนี้นี่ให้ลูกอะ
47,000 บาท แม่นครับ
สีน่ะ ทับกับพ่อฮิวโก้ด้วยครับเด้อแดงจึ้งครึ่งขึ้นกันนะครับนี่
เสร็จแล้ว ครับ
เอานี่โตที่3ครับ
ครับเบอร์3 ครับ
ในราคา 40,000
7,000 บาทครับ
สุดยอดเลยครับ แม่พี่น้องอาญะบามัน ดูกหมูครับบานเนี่ย บามันหัวกินหลายคนหลายท่านถามหาครับเบอร์ที่4ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ท้องได้7 เดือนนะครับกับอเมริกา779นะครับ
อ้าวพอดังแล้วครับท้อง7 เดือนกับอเมริกา779ลูกในท้องตัวที่ไหนครับ
ตัวที่2ครับ
ความสูง
ความสูงประกันที่140บวกลบนะครับบวกลบ2เลยครับ
นี่ครับราคาเขาเปิดหลายเลยครับ
ครับเปิดได้ที่45,000นะครับ
45,000เอ้าพี่น้องบาทเนี่ย
สำหรับผู้ใดมักบามันหนอกตั้งจ้อก้อนะครับ
เนื้อหลายๆแน่นๆ
ขันว่า
งัวดูกหมูจ้อยบ่เป็นซุ่มเนี่ย
งัวดูกหมูเบื้องหนอกพี่น้อง
ปาดบรรทายเปิดครับเปิดครับเปิดเนี่ย
สำหรับผู้ใดมักบามันหูกินนะครับเบื้องใบหน้านะครับโบดเชื่องนะครับเชื่องทุกตัวนะครับ
หนางามตัวนี้แม่
หน้าบามันเลยครับ
โอ้หูจินๆเนี่ยบามันเนาะ
หูกินเบื้องหนอกกับทาน
เบิ่งไอ้เบิ่งหนอกตั้งโจโก้พี่น้องเลยเบิ่ง
ครับ
บัดนี้ข้อย่นๆน้ำลางนุ่มโอ้จับหางดีเนาะ
ท้องแก่ๆนะครับกับพอดังๆนะครับ
นี่อเมริกานะครับเด้อ
อเมริกา 779นะครับ
นี่มีถุนาเผื่อทับไว้เนาะ
ครับไล่เลยครับ
มีหน้า67ครับกำหนดคลอดนี่แม่นี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วไกลครึ่งทางแล้ว
สวยเลยครับเนี่ยแม่นี่ในราคาครับ
ราคาเปิดได้ที่ 45,000 บาทครับขยับลงมาอีกครับ
คุ้มค่าเลย 45,000 ได้หน้าหนาครับพี่น้อง
สำหรับพี่น้องที่มักแบบบามันนะครับ
โอ้บักเผาใหญ่ด้วยครับผมนะบักเผาเพิ่นไล่กว้างขนาดเนาะ ไล่กว้างนอกตั้งโจโก้ครับแผ่นหลังเปเอเลด
ยังไงเพื่อนเบิ้ง
ท้องมันสิจูดินพุ่นตัวนี้แหม่
อ่างครับเบิ้ง
เบิ้ง งัวจะได้ไป
ปันหมูวะ
เบิ่งไปหนาเนี่ยสูงนี่ถึง104บ่
ครับ4บวกลบนะครับ
มี 4บวกลบนี่เนาะความสูงเนาะ
40 บวกลบ แม่นครับความสูงนะครับ
ขั้นบามันมันก็บ่สูงหลายปานใดเด้พี่น้อง
แม่นครับ
บามันอาศัยมันใหญ่ อาศัยมันหนา
แต่ว่าพี่น้องเบิ้งนี่ให้ว่ามาเบิ้งนี่ผู้ใดมักสายบามัน
ถ้า
มึงครึงเนาะ
หลายๆนี่เนาะ
หนา
สายมันหลายๆนี่
บ่มีดอกคุยแทรกนะครับเป็นงัวหมูเขาเอิ้นว่างัวดูกหมูครับ
ครับงัวดูหมูครับตันๆคือซุ่มนี่
ท้องแก่ๆนะครับสวยนะครับแม่นี่ใจลูกสวยครับแม่นี่
โอ้ หนางามครับหนา ยังเป็นสาวสำน้อยอยู่เนาะ
สาวซ้ำน้อยครับลูกตัวที่2ในท้องนะครับ
อ้าวลูกตัวที่2ทองก็ถือว่าสดแล้วพี่น้องโอ้ผมมักจะบรรทายมันเนี่ยบามันมันเปิดดี มันเปิดตูนุ่นดีครับนี่ปานดากหมู <laughs> ปานดากหมูหมู300 โล นี่ครับเอ้า นี่เบอร์ที่4เนาะ
4ครับเปิดไว้ที่ 45,000 บาทครับพี่น้องต่อรองได้เด้อครับ
นี่ ราคานี่พี่น้องต่อเอาเด้อครับเด้อ
ครับ เอา
แหมขับบัน
เบอร์ที่
สาวพร้อมผสม
สาวพร้อมผสมครับ
ลูกสาวซุปเปอร์เอ็ก
เมียนครับ
ใบเบอร์หลอดมีเนาะ
มีครับมีครับ
จักเดือนจักปีครับนี่
เมื่อกะที่2 ปีนี่แหละครับ
อันมางามเถอะนี่แม่
เอาย่างให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
พี่น้องเด้อครับเด้อหาง่วงงามๆเด้อครับเด้อไปเลี้ยงเอาท่านี่แหละงามแท้อุ้ยหนาแม่ หนาหวานจุ้ยๆเลยครับ
รถไฟ
สีแดงพอดีบ่แดงเข้ม
บ่ได้แดงเป็นแรดเนาะ
บ่แดงเป็นเลดบ่แดงจึงคืนครับแดงแดงพอดี ปืนขาใหญ่ เหลี่ยมโตงาม smooth ดีแม่นี่ ว่าสิเป็นเหลี่ยมโตว่าสิเป็นหน้าข้อ ปานวาดรูปเอาวะ <laughs> เลี้ยงงามนี่ วาดเอากับบ่งามปานนี้ครับเนี่ย
เปิดเบิ้งแขวเลยนะพี่น้องครับแขวคู่นะครับสาวพร้อมผสมเลยนะครับ
สาวพร้อมผสมครับพี่น้อง
ใบหลอดครบนะครับ
บันทายโอ้โหลูกสาวซุปเปอร์เอ็ก
นี่แหละครับลูก
ครับซุปเปอร์เอ็กนี่สังเกตเบิ่งขานี่มีแต่ใหญ่ๆดิ
ขาเป็นต้นตาล
เออ ซุปเปอร์เอ็กนี่คันเป็นตัวแม่ก็ได้แม่พันธุ์แหละครับตัวผู้กับพ่อพันธุ์แล้วขามนใหญ่ดี นี่ครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งลูก เบิ่งบันทายป้าดกลมกลืนขนาดครับท้ายกลมๆมนๆครับ
แท้เบียงลูก
ตุนๆนุ่นๆเบิ่งมันเยือดเบิดพุ่นนะไม่
ยกดีโพดเอา
เฉิดงามแต่ตัวนี้ไหม
เบิ่งเห็นพี่น้องเบิ่งให้ดีพี่นั้น
สูงท่านวัดจากเทียไป
สูงก็มี140บวกครับ
140บวกความสูง
แม่นครับ
โอ้สวยเนาะขาเบิ่งพี่น้องเบิ่งขา เล็บ เล็บสวย
หน้าสวยครับหน้าได้เสียได้สวยมากเลยหูกับพอดีครับหู
ท่านี้มันคือยืนงามใช่ครับ
ยืนงามครับลูก
ท่านี้มายืนยังโก้ได้พี่น้องเลยเบิ่ง เอาท่านี้นะให้พี่น้องเบิ่งนอนนี่นอนนี่ โอ้ยืนท่าเป็นง้อยืนงามด้วยครับเด้อคุณนะ
ไปประกวดท่ายืนติ
เป็นประกวดท่ายืน เนื้อหนังบ่ต้องห่วงเนาะ
เนื้อหนังบ่ต้อง
ลำตัวยาวครับแน่น
ชีวิตบางตีมาหางบ่ลากดินเนาะพี่นั้น
เออเออแม่นแม่น
ต้องบอกว่าหางมันบ่ยาวลง
นมกับบ่ติงเด้อครับ แต่ว่าหางบ่ยาวท่านล่ะแม่นี่เนาะ
ไป
หางบ่ยาวคือม้า
ขึ้นคันแท้ยืน เออพูนบอก
แต่มันยืนงามๆเด้
เบิ่งหน้าเบิ่งไปหน้าพี่น้อง
เบิ่งข้อเป็นคน เบิ่งด้านหน้าด้านข้อ วันนี้ราคานี่เปิดหลายปานใด
ครับเปิดไว้ที่ 47,500 บาทครับสาวพร้อมผสมนะครับลูกสาวซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ
47,500 บาท
แม่นครับ
มาพี่น้องมาเลยหางมงามไปเลี้ยงครับมื้อนี้ บ้า มีแต่คักๆมามื้อนี้แม่เบิ่งตัวใดกัน
มึงตัวใด
ถือใจหมดสุโต แล้วแต่ผู้มักเด้อบัดนี้เนาะ โอ้
ยังถึงว่า
สั่งไปเรียก
ยังสวยครับ
สั่งไปหามาได้แท้อยู่แก่ได้มุมใดเนี่ยยังค่อยมีงามๆ
หาให้พี่ไอ้น้องเบิดแล้วครับบางใดเพิ่นว่ามีงัวขายก็ไปเบิด
ไปหมดทั่วประเทศไทยพุ่นล่ะติ
แม่นครับบ่ว่าสิเป็นไกลไกลไปใดก็ไปนะครับขึ้นอุบลยโสไปเบิดครับขอนแก่นนะครับ
กล้ามเนื้อเบิ่งพี่น้องป๊าดกล้ามเนื้อออกเป็นกล้ามเป็นมัดมัดเลยเบิ่งครับตูนหมูกุกออก กล้ามไหม ราคา 47,500 บาทนี่เอาพี่น้องต่อเอาเด้อครับเด้อ
7,500 บาทครับ สาวสวยๆพร้อมผสมครับ
เนี่ยดูยางพาบ้านนี่ถ้วย ผู้เฒ่าผู้โถนั่งอยู่น้ำเตียง เราตอกอยู่เดี๋ยวเบิ่งสำราบพุ่นแล้วเนี่ย เพิ่นว่าแม่นมาเทพอีใดบุนี่มันงามไหมครับพี่น้องมันยกดี
เขียวน้อยๆเต็มปากอยู่
โอ้ คุณเขาแต่ว่าเขานี่แต่งไว้เนาะ
แต่งนะครับว่าเป็นต้นธรรมชาติได้สวย
เขา นี่แต่งไว้ตะน้อยเนาะ
เอาเบิ้งใบหนาเนี่ยพี่นั้นเอาไปเลี้ยงเนี่ย
โอ้ตาอยากได้เถอะเนี่ย คันเลี้ยงอะเป็นอีที่เลยคันไปเลี้ยงอยู่เฮียนนี่
<laughs> เอาไปจอยตืมกัน
จอยปานกลางตองเลย
<laughs> ไปจอยตืม
สาดมือละเอาแต่สิ
อยู่นี่ก็คือต้องบอกพี่น้องนะครับจากน้อยเที่ยงหรือบ่ายโมงก็จะเอาเข้าคอกนะครับเดี๋ยวไม่ได้ปล่อยตากแดดเบิดมือนะครับ
อ๋อ โอ้ เด็ดๆพี่น้องเอ้า มัก
47,500 บาทครับพี่น้องตัวมาต่อรองครับ
มากับทักมาครับ ครับพี่น้องครับวันนี้มาสู่โหมดแม่ลูกด้วยครับเด้อนี่เบอร์ที่6 เนาะ
ครับหมดแม่ลูกครับ
ครับเบอร์ที่6แม่ลูกลูกแม่ครับซื้อ2ได้3แม่ท้อง
ครับเปิด เป็นซื้อ2ใน3เลยครับ
เอาเบิ่งลูกก่อน
เอาเบิ้งลูกสาวเพื่อน
ลูกตัวนี้ลูกเพิ่นลูกตัวใดเพิ่น
ลูกตัวที่2นะครับเนี่ย
ลูกตัวที่2
ครับ
ตัวที่3ในท้อง
ตัวที่3ในท้องครับ
ลูกตัวที่2นี่ลูกพ่อใดครับนี่
ครับลูกตัวนี้เป็นลูกออกฟอร์ดใบหลอดนี้นะครับลูกออกฟอร์ด้นะครับ
โอ ลูกสาวออกฟอร์ดไม่
แม่นครับลูกสาวออกฟอร์ด
พี่น้อง แม่เพิ่นนี่ก็จะน่าจะเป็นงัวไทยกลางๆนี่เนาะ
แม่นครับ
แม่เพิ่นงัวไทยเด้อครับเด้อ
สด
เนี่ย นี่งัวไทยให้ลูกบ่ธรรมดาครับเบิ่งโลดเนี่ยลูกออกฟอร์ดนี่ครับเนี่ย
เรื่องเนื้อหนัง ร้อย ครับ
งัวไทยก็บ่แม่นไทยน้อยดอกครับ
ออกฟอร์ดว่าที่ให้ลูกสีออกจากบ่แดงปันใดนะครับบางตัวนะครับ
หนังไหม
แต่ว่าเนื้อหนังคัก
หนังย่นๆเลยจักเดือนครับลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกสาวก็เกิดวันที่4 กันยายนนะครับ
กันยาตุลา
ไรเลยครับ
ตุลา
ได้ 4 เดือนกว่าบ่ครับ
พฤศจิกาธันวามกรา4 เดือนครับ4 เดือน
ครับ
ปื๊ดย่นเลยครับกำ
หูโพด เครื่องนี่ดับ
เสมอเลยเนาะออกฟอร์ดเนาะ เสมอหน้าเสมอหลังเลย
นอกจังจอก็ ลูกสาวออกฟอร์ด
ย่น ย่นตั้งหัวหอดหลังเลยสูงกับประมาณ110 120ถึงกันหรอวะ ประมาณนี้เนาะ
ครับ หนังคอเบื้องหน้าตาเพิ่นเบิ่งเลย
บัดนี้มาเบิ่งแม่เด้อครับเด้อแม่เพิ่นก็เป็นงัวไทยหน้าดีหน้างามครับ
ไทยกลางๆนะครับบ่แม่นไทยจีปอเด้
หน้าขานี่ดำเต็มแม่นี่ติดโบดน้ำล่างโอ้ย้อนต้นนี่แม่ น้ำล่างหลายครับตัวนี้นมงามครับนี่ นมงามสีหัวจับห่างๆ
นมสวย
ความสูงแม่สูงหลายมาเลยครับ
140 บวกครับ
140บวกครับตัวนี้แม่เพิ่นนี่ท้องจักเดือน
ครับ 145คนละ แม่ท้องใน2 เดือนนะครับ
กับพ่อใด
กับช็อกโกแลตนะครับ
อ๋อ
นี่นะครับใบเบอร์นะครับนี่
ท้อง2 เดือนกับช็อกโกแลต
นี่ครับใบเกิดนะครับ
ออกฟอร์ดลูกสาวเพิ่นเด้อครับเด้อ
อันนี้ทับวันที่9 พฤศจิกายนนะครับ ไล่เลยครับประกันท้องนะครับ
ประกันท้อง
นี่ชิปตรวจท้องนะครับซื้อ2ได้3นะครับ
ซื้อ2ได้3พี่น้องพอรับกันท้องแล้ว
ครับ
ราคาครับแม่ลูกคมนี่
เปิดไว้ที่ 49,000 บาทครับบ่ได้ฮอด 50,000 ครับ
49,000 บาท โอ้ได้3ตัว
ได้3ตัวครับได้ลูกสาวสวยๆออกฟอร์ดโลโจ้นะครับแม่น
ได้ลูกสาวออกฟอร์ด ลูกสาวเฮ้ยลูกผูกกับบ่หูในท้องเนาะ
ไม่ท้องว่าประกันว่าลูกผู้ลูกแม่ประกันแค่ท้องประกันท้องประกันตำนี้ครับ
ประกันแค่ท้องแต่เพศว่าประกันในท้อง
เบิ่งผลงานการจ่ายลูกเลยครับเนื้อหนังอ่ะ ให้เพิ่นเบิ่งแน่พุ่น
หนาครับเนาะ เบิ่ง เบิ่ง
เนาะ
เบิ่ง หนาคักย่นคักพี่น้อง เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนมดีขาดี บ่มีตำหนิครับ
กินยาบ่เรียกครับ
นี่เอาผู้ใดมักแม่ลูกได้ซื้อ33ราคานี้โทรมาเลยครับ เบอร์ที่7ครับเบอร์ที่7ครับแม่แดงแดงลูกแดงแดง
หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูก
โลนธรรมชาติเลยแม่
บ่เด้โล้นเฮ็ดเขา
แม่นบ่
แม่นเฮ็ดเขาครับ
โอ้โลนแต่งเขาไว้ สวย
ไปหาแม่ลูกเร็ว
หาตึบ มาเบิ่งลูกก่อนเนาะ
ครับลูกสาว KF31 นะครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของ KF31 โอ้จักเดือนครับ
นะครับ ลูกก็ได้ จากเดือนมีนานะครับ
บ่แม่นที่6 เดือนแล้วบ่
ประมาณนั้นนะครับมีใบมีหลอดนะครับ
6 เดือนแล้วเด้ครับลูกอ่ะ
แม่ก็มีใบเด้แม่ก็ได้
แม่เป็นนั่น
แม่เป็นลูก SK433 นะครับ
โอ้นี่ที่ใบแม่นบ่
แม่นทั้ง3ใบเลยนะครับนี่นะครับชุดนี้นะครับแม่ก็เสื่องไว้แล้วนะครับเสื่องกับสติงเล่ครับสติงเล่นะครับ
นี่แม่ แม่ทับสติงเล่ไว้นี่ทับตัวนี้เนาะ
ครับทับวันที่15 ธันวาคมนะครับว่าท่านได้ประกันท้องนะครับ
แม่ทับไปซื้อ
มีถึง3ใบนะครับ
ลูกสาวเพิ่นกับลูก KF31
ลูก KF31 แม่ก็เป็นลูก SK433 แม่ก็ทับ SS201 สติงเล่ครับเบิ่งนะครับหัวโล้นเฮ็ดเขานะครับ
บ้านนี้ สูงหลายไหมครับแม่
แม่ก็ได้140บวกนะครับ140บวกก็คืออาจจะ45ไปพุ่นละครับ
นุ่มดีเนาะ
ครับท้องลูกแรกนะครับ
นุ่มดีคอแข้งขาลูกตัวนี้ท้องให้มันติดตัวที่2
แม่นครับ
บัดนี้มาเบิ่งลูก KF31 ครับ
ลูก KF31
6 เดือนนี่แหละครับพี่น้อง6 เดือนกากาเบิ่งปื้อบรรไทย
ลูก
เครื่องดำปื้อๆพุ่นน่ะ เดี๋ยวพี่น้อง
ไปอย่างนั้นพุ่นเนาะ
ครับบายลูกยางมาแล้วพี่น้อง แม่ก็งามลูกก็หนาด้วยครับเด้อ แม่แต่ว่าแม่งามครับหนังหนาดีแม่ย่นได้สดพร้อมเนาะ
ครับลูกแรกนะครับ
งวลูกแรกเครื่องดำดำครับแม่
หัวโล้นนะครับแม่กับหัวโล้นเฮ็ดเขา
เครื่องดำปื้อปื้อ อันลูกสาวเพิ่นพี่
เอาไปหาแม่พี่ลูกไป
ลูกใหญ่ขาใหญ่ด้วยครับลูกสาวอ่ะ
ลูกสาว KF31 แม่
ลูกสาวเป็นงวดลูกใหญ่กว่าแม่เนาะ
433
ได้พอละได้พอมาหลายเนาะ ครับเบอร์ที่7เนาะ
ครับเบอร์7ครับ
ราคาครับบัตรเนี่ย
เปิดไว้ที่ 52,000 บาทครับ
นี่ครับ 52,000นี่ หนังหนาดีเด้อครับเด้ออันนี้เป็นงัวบ้านๆเด้อครับเด้องัวพี่น้องเลี้ยง เอาน้ำพี่น้ำน้องบ้านๆนี่แหละครับเนี่ยเพราะว่า คันที่ถือว่าจอยกับบ่จอยเด้นี่
บ่ซ้ำจอยนะครับ
บ่ซ้ำจอยแต่ว่า
นะครับ
ถ้าพี่น้องเอาไปขุนนี่เป็นงัวฟาร์มนี่ แน่นโจโก้เด้อครับนี่งัวทรงเนี่ย ลามขนาดครับหนังหนาขนาดเด้อครับนี่พุ่นนะ ก็ถือว่างามครับ อันนี้เป็นงัวไทยบ้านเฮาครับเอามาแต่น้ำ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเลี้ยงน้ำทงน้ำทานี่ครับนี่
ครับ
ผูกไว้น้ำทงน้ำทาบ่ได้ขุนบ่ได้หยังเด้อครับเด้อนี่สภาพมันก็สิ
น้ำไต้น้ำล้างดีคือทั้งแม่ทั้งลูกแหละครับ
เอาเบิ่งแต่หนังหนาขาแข้งดีกับพ่อเนาะ
ครับลูก KF3
กับราคามันถูกนี่ก็โอเคแล้วพี่น้อง
ราคานี่ผมก็บอกว่าน่าไปพัฒนาต่อนะครับพี่น้อง
ได้ครับ
ซื้อ2รุ่น3นะครับ
ย่างดี
52,000 บาทนะครับ
ย่างดีย่างดี 52,000เนาะ
แม่นครับราคานี่ผมก็บอกว่าพอซื้อครับ แม่น
เบอร์ที่8เป็นแม่ลูกลูกแม่
เบอร์สุดท้าย
แม่เพิ่นกับงัวไทยใหญ่เด้ครับบัดเนี่ย รุ่นใหญ่ ลูกหนาตึบสีแดงจึงคืงลูกแม่ครับโอ้บันทายลูกสวย
ลูกดีครับ
โอ้งามครับคมนี่ใหญ่ แม่สูงหลายไปไหนครับแม่นี่
คมปิดคลิป แม่ก็447บวกๆพุ่นละ
แม่นี่เกือบ150เนาะ
แม่นครับ
ไม่ ลูกยางหนามลูกพ่อใดครับ
ลูก KF68 นะครับบางหันลูก31 นะครับวันนี้ลูกสาว KF68 นะครับ
โอ้ ลูกสาว KF68 ครับ คอแข้งขาเล็บ ดีบันทายหนาตึบครับสูง ลูกเนี่ยจะใน125บวกก็ได้ครับลูกอ่ะเกือบ3มาเด้ จักเดือนครับลูกสาวคนนี้
ลูกสาวก็คือเกิด ไอ้5 พฤษภาคมนะครับ
6 เดือน
ไล่เลยครับ
6 เดือนน้ำห้องเลยครับ
พฤษภาแม่นครับ เบื้องลูกสาว KF68 พี่น้องเลย
นี่ลูกสาว KF68 ครับ บ้านนี้ลูกตัวนี้ลูกตัวไหนเพิ่น
ลูกตัวที่2นะครับ
ลูกตัวที่2แม่พี่น้องน้ำใต้น้ำล่างคอแข้งขาครับหนาตึบครับ
ให้ลูกเก่งครับ
แม่เพิ่นนี่ท่านทับไปครับ
แม่ผสมแล้วนะครับผสมกับไอ้สีประดูแต่ยังไม่ทันได้ตรวจท้องนะครับ
ผสมมือวันที่เท่าไหร่
ผสมวันที่25 ธันวาคมนะครับ
25 ธันวาคมมาฮอดมื้อนี้ได้รอบนึงแล้ว
ได้รอบนึงนะครับพี่น้องไปรุ่นเอานะครับซื้อ2รุ่น3 นะครับ
โอ้ซื้อ2รุ่น3เป็นรุ่นนะครับบัดนี้ แม่นี่นี่ครับสูงเกือบ105 เป็นงัวลูก2
แม่นครับมีปาน ลูก2ในท้องครับ
ในท้อง
แม่นครับ
ขันมันติดเนาะ บัดนี้เพิ่นมีปานสีขาวด้วยครับอยู่หลังนี่ขาวแต่สิจ้อยหน่อยนึง
แม่นมีปานสีขาว แม่นครับ
ตัวนี้ก็เป็นงัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่น้ำบ้านเฮาเลี้ยงน้ำ
ลูกฮีดน้ำนมอยู่ แม่นครับซื้อน้ำบ้านนะครับ
หาซื้อน้ำบ้านครับขันงัวซ้ำนี่น้ำบ้านก็ถือว่าอ้วนเด้ครับ งัวผูกน้ำทงน้ำทาพี่น้องได้ไปก็ไปเลี้ยงง่ายเด้หนังดี หนังดีขาวดีเนาะ ตัวนี้ขาวดีเด้อครับเด้อเบิ่งแม่น้ำไต้โอ้น้ำหลายตัวนี้แม่น้ำล่างแม่ย้อนเง่าครับเง่านมนี่บ่มีติงครับ คอขาเล็บดี
เลี้ยงง่ายนะครับงัวชุดนี้เอามาเลี้ยงเบิ่งอ่ะ
หูน่ะลูกแดนพุ่นเอา
มันเลี้ยนไปหาหมู
ขอบตาดำขอบหูดำครับเครื่องดำเครื่องดำล่ามด้วยตัวนี้ ลำตัวเง่า ให้ลูกงามครับมองสำคัญมันแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
งามบ่งามพี่น้องก็เห็นเอาลูกเนาะเอาบัดนี้ลูกกำลังยางมาเด้อครับเด้อ
ลูกโพดคักลูก68
พุ่นอ่ะ ป้าลูก68เกิดกับงัว ทรงนี่เป็นงัวไทยเด้อครับเด้องัวไทยใหญ่ ไทยใหญ่สุดเก่าเฮาตะกี้แม่
แม่น
เนี่ย วันนี้เพิ่นทับบามันครับนี่ทับ KF68 นี่ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาว 68นะครับในท้อง
หนาตึบ
KF72
แดงจึงคืง หยุด
หยุด
<laughs> ยางหนาพี่น้องราคาครับเบอร์8
ราคาเปิดไปที่ 49,000 บาทครับเบอร์สุดท้ายเบอร์8ครับ
49,000ยิ้มลูกไหม แม่นี่ซื้อลูกแถมแม่
คือลูกแถมแม่แม่ก็สดๆอยู่ดอกลูกตัวที่2นะครับ
<laughs> เสือซื้อลูกแถมแม่เราทำแม่ลูกเพิ่นหนาอีหลีเนาะ
<laughs> ลูกเพิ่นสวยเนาะ
อนาคตย่างไกลครับแม่นี่พุ่นละปื๊ดหนอกตั้งโจโก้ครับงูน้อยตัวนี้ แผ่นหลังกว้างบันท้ายเปิดตูนนุ่นคอแข้งขาเล็บดีนุ่มดี เอาราคานี่ครับพี่น้องมักเบอร์นี่เบอร์8เบอร์สุดท้ายด้วยครับเด้อ
เบอร์8นะครับ
ทักมา
49,000 บาท
หางามครับงัวตัวนี้หางาม ครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่8เบอร์8รายการ
ครับ8เบอร์8รายการ
งัวแม่ม่าน4งัวทองงัว
งัวแม่ม่าน3ไอ้แม่ม่าน4ไอ้3
งัวแม่ม่าน3งัวสาว1
ครับแล้วก็งัวโคม3โคมนะครับ
งัวโคม3โคม
ครับ
รวมเป็น8
เป็น8เบอร์ครับ
8เบอร์เอาสุดท้ายสุดครับหมอลำตีฝากพี่ฝากน้องเฮา
ครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับหมอลำตีกับบ่มีหยังหลายนะครับนอกจากขอบคุณพี่น้องนะครับ ปีใหม่กับบ่มีหยังนะครับเนาะก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาว่าพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับผมหมอลำตียังเป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรไปตลอดนะครับหางว่าไม่พี่น้องนะครับถึงว่าพี่น้องจะไม่ได้ซื้อพี่น้องติดตามนะครับกดไลค์ให้พี่อนันต์ออนทัวร์นะครับก็ขอขอบคุณหลายๆปีใหม่แล้วขอให้พี่น้องอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนมีเงินทองใส่หลายๆนะครับมื้อนี้หมอลำตีพร้อมทีมงานของอนันต์ออนทัวร์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ